ไปพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซี ป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องออกหาจับเขียดเนาะครับเนาะ ไปปักเบ็ดมื้ออื่น ไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าสิมีเขียดบ่หรือจั่งใดครับ ถ้าบ่มีก็สิได้ออกไปท่งนาครับพี่น้อง นี่ ส่องเบิ่งนำข้างบ้านนี่ล่ะ บ่ไปส่องไกลดอก มีอยู่ แต่มันอยู่ในป่าครับ โอ้ย บ่มีแนวตบ มันแคะครับ มันแคะ โอ้ย บ่แม่นสิได้ออกไปท่งนาบ่น้อพี่น้องนี่ มันมีอยู่ แต่มันแคะครับ มันฮกเนาะครับเนาะ ฮกโพด ฮกโพด ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับ ว่าสิมีแต้มบ่ จัก 10 จัก 20 นี่ก็พอแล้ว ลองเบิ่งเบ็ดน้ำแกงเนาะครับเนาะ น้ำกำลังท่วมครับ ฝนตก นั่น มีอยู่เด้หั่น เห็นบ่ครับ นั่นเขียด นั่นน่ะ ท้องขาวแอ่นแป้นอยู่นะครับ นี่ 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 เห็นบ่ครับ เบิ่งสิจับมันได้บ่ นี่ตัวหนึ่งครับ แคะอีหลี บ่ได้ครับพี่น้อง แคะ แคะ ไป เดี๋ยวออกไปท่งนาจะเข้าครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ฮอดท่งแล้วนะครับเนาะ แนวตบก็บ่ได้เอามาครับพี่น้อง เอามือจับเอา แนวตบบ่ดีเนาะครับเนาะ แนวตีเขียด ภาษาเหนือเพิ่นฮ้อง ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ว่าสิมีแต้มบ่หรือจั่งใดครับ ไปครับ พอได้ปักเบ็ดมื้ออื่นบ่หรือจั่งใดก็ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ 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 เขียดครับนี่ โอ้ย เนี่ยก็มันบ่มีแนวตบเนาะครับเนาะ มันมีแนวติครับ แล้วไปเอาอยู่เถียงนาลุงเนาะครับเนาะ มีอยู่ มีอยู่เขียด ครับ พอดีใส่เบ็ดนี่แหละ บ่ตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดดอก แล้วนะครับเนาะ นอนแล้วบ่ฮู้ครับพี่น้อง เดิกแล้ว นอนแล้วกะ นอนละ ยืมที่ตีเขียดกำ ตีเขียดไว้ปักเบ็ดมันพูกนี่ บ่ส่องอะ เออ หันแล้ว นี่ครับพี่น้องนี่ แนวตีเขียดครับพี่น้องนี่ปะ ลุ้นเบิ่งว่าสิได้บ่ เข้าแล้วครับพี่น้องนี่ ง่ายๆ ครับ ง่ายๆ บ่ต้องจับที่นี่ โอ้โห พุ้นน่ะ ตามัน มีอยู่ พุ้นน่ะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่ามันสิได้บ่ เนี่ยนะมันแคะนะครับนี่ ดู ดู โดดไปหมดละ ดู ดู หั่น โอ้ย แคะเถอะวะ หึ เบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องนี่ นั่งโกโจอยู่นี่ เห็นบ่ครับ ไฟผมนี่ มาเบิ่ง มาเบิ่ง นั่น เข้าอยู่ครับ เข้าอยู่ เอา ตัวได้ตัวบ่แล้วเนาะ ก็สิได้สุดโตมันก็เป็นไปบ่ได้แล้วครับ มันก็ฉิบหายหมดแล้วเนาะ ไป คือตัวใหญ่แต่ว่าในคันแทนานี่ บ่คืออยู่ทางถนนเนาะครับเนาะ ถนนนี่โตพอดีใส่เบ็ดนี่แหละ ส่ำโป้มือส่ำหยังนี่ นี่อีกตัวหนึ่งครับ ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ได้บ่ ป๊าบ นั่น นี่ครับ น้ำเป็นตาใส่ เป็นตาใส่อยู่เด้ ผมว่า เหยื่อเขียดครับ ปลามันต้องขึ้นมาแล้วล่ะพี่น้อง นี่มันขึ้นมาวางไข่เนาะครับเนาะ น้ำแกงพุ้นนะครับ พุ้นขาวจากภาค พุ้นนะครับ มีแต่น้ำครับพุ้น ไป ลุ้นเบิ่งครับ ลุ้นเบิ่ง บ่ได้หน่อยก็ได้หลายละ เขียด <laughs> บ่แม่นปลาเด้อครับเด้อ คลิปนี้บ่ทันได้ไปใส่อยู่ ถ้าจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ้นละ หาเหยื่อไว้ครับ หาเหยื่อไว้ก่อน หาเหยื่อไว้ก่อนเนาะครับเนาะ มื้อนี้ คลิปนี้ พุ้นนะครับ น้ำแกง โอ้ น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วครับนี่ มื้อแรกผมมาเบิ่งน้ำยังบ่ทันได้ถึงพี้อยู่เด้ บัดนี้น้ำขึ้นมาถึงพี้แล้วพี่น้อง นี่ เป็นตาใส่อยู่ เป็นตาใส่อยู่ ไปบ่ได้ดอกครับ ทางใต้พุ้น นี่มีแต่น้ำเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปคันนี้ ออกไปคันพุ้น ส่องอยู่บ้านก็บ่ได้ครับพี่น้อง มันแคะ มันตัวน้อย มันหกเนาะ บ่แม่นมันแคะดอก มันหก อู้ อยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆ ครับพี่น้อง แต่มัน เอ้า ตัวใหญ่ตัวน้อยก็เอาหมดละ มันหมานครับ มันหมาน โอ้ ดู น้ำไหลครับ น้ำไหล ปลามันขึ้นมาหมดแล้วพี่น้องนี่ น้ำไหลจังซี่นี่ พุ้นอะ ขนาดหอยยังขึ้นมาครับพี่น้อง หอยยังช้ากว่าปลาเนาะ เอ้า หรือมันอยู่แถวนี้บ่ฮู้ หอยครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับ แมบแล้ว แมบแล้ว มันแมบแล้ว มันแมบแล้ว ป๊าบ ป๊าบ โอ้ แคะแต่ว่า โดดลงน้ำหมด ไปแล้ว ไปอาลาด มันยั่วผมโพดเขียดนี่ เดี๋ยวก็ติเอาจังซี่ละ หาอยู่หากินเนาะครับเนาะ ถ้าสิเอาไปป่นนี่ก็ต้วย คราวเดียวเด้ คันขี่รถ เอาจังซี่ ไปครับพี่น้อง นะ ผมขออนุญาตตอนไปนี่บ่ถ่ายเด้อครับเด้อ ถ่ายบ่ได้ครับ มันถ่ายบ่ได้นี่ เพราะว่ามันมาคนเดียวเนาะครับเนาะ มือ บ่มีมือครับ บ่มีสามมือครับ มีแค่สองมือ แต่ก็นี่ครับ พอได้แต้มมาอยู่นี่ นี่เนาะครับเนาะ นี่ นี่ครับ เขียด เขียด นี่ ก็หมานอยู่ครับนี่ เริ่มหมานอยู่ เอาอีกจักหน่อยก่อน ไปครับพี่น้อง สรุปผลงานครับพี่น้องนี่ มันหมานครับ มันหมานนี่ ได้หลายโตอยู่ครับ เอา พอแล้วครับ พอแล้ว บ่เอาหลายเนาะครับเนาะ เอาไว้ปักเบ็ดซื่อๆ บ่ได้หาไปกินเนาะครับ เอาไว้เฮ็ดเหยื่อ ไว้เฮ็ดเหยื่อเขียดมื้ออื่น ส่ำนี้ก็โอเคแล้วครับ ได้หลายอยู่ เดี๋ยวสรุปผลงานในถุงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมเทออกให้เบิ่งก่อน พุ้นน่ะ โอ้โห คาวเดียวได้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง คาวเดียวครับ คาวเดียวนี่ นี่ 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 โอ้ พุ้นน่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่ครับพี่น้อง มีแต่เขียดครับ บ่เอาตัวใหญ่เนาะครับเนาะ เอาตัวส่ำโป้มือ ส่ำ นี่ครับ เอาตัวใหญ่หลาย ปลามันสิย้านเนาะครับเนาะ นี่ ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องนี่ หาเหยื่อไว้ปักเบ็ดมื้ออื่นครับพี่น้องนี่ ก็ ห่วย ถ้าป่นก็ได้ป่นน้อยพุ้นเด้นี่ พุ้นนะครับ ได้หลายเติบอยู่ เอา มันหมานครับ มันหมาน อันนี้คืนลุงไว้คือเก่าครับ ครับ ไผเข้ามาเบิ่งก็ฝากกดไลค์ให้นำแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะครับเนาะ คลิปนี้ช่องเอ็นดูเฮาเต๊อะก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ละครับ สวัสดีครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้ออื่นหมดแล้วครับพี่น้อง แล้วสิพาพี่น้องออกมาปักเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปส่ำนี้ละครับ